เหรียญรับเสด็จหลวงพ่อคูณปีสามหกนะพี่บล็อกอแตกโค้ดนิยมนะครับนี่ ดูตำหนิตรงไหนบ้างเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ โอเคไป จำใบหน้าก่อนนะครับพี่ จำใบหน้าหลวงพ่อจะประมาณนี้ภาพรวม นี่ครับ ใบหน้า ในตาต้องคมคมชัดนะพี่ จุดแรกนะครับดูตรงเลขสองนะพี่ ตรงเลขสอง ตรงเลขสองนี่จะมีรอยแตกนะพี่ในข้างล่างข้างล่างนี้ จะมีเหมือนมีหางอ่ะพี่นี่ครับ เนี่ยครับ บนเลขสอง โค้ดนิยมเลขสองจะมีแบบนี้เนี่ยครับเส้นแตกคมๆเลยพี่ บนเลขสองนะ นี่ข้างล่างเลขสองนะครับนี่ มีสองเส้นขีดคมๆเลยพี่ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะพี่ นี่ครับ จะเป็น นี่ เลขสอง จะมีเส้นแตกคมๆเลยพี่ นี่ครับ โอเคตำแหน่งต่อไปครับ ตำแหน่งต่อไปนี่ออ่างอแตกนิยม นี่ครับอจะเป็นแบบนี้นะครับนี่เส้นแตกลงมาข้างล่างเลยเนี่ยถึงขอบเหรียญเลยนะพี่ เนี่ยจะเป็น บล็อกอแตกนิยมนะพี่โค้ดนิยม ต่อไปครับอันดับสองนะครับ ไปดูที่โค้ดครับ นี่ครับ ดูที่โค้ดโค้ดต้องตอกคมๆนะพี่ นี่ครับโค้ด จะตอกคมๆแบบนี้เลย โค้ดตอกคูณเต็มใบเลยนะพี่ นี่ครับ จะเป็นตอกคูณเต็มใบ โค้ดต้องคมๆ โอเคครับ ต่อไปครับ ข้างหู เนี่ยครับจะมีเนี่ยขีดเล็กๆขีดหนึ่งนะครับ นี่เห็นไหมพี่ข้างๆหูนะพี่ เส้นขีดเล็กๆขีดออกมาเส้นหนึ่ง นะครับ โอเคครับ ต่อไปครับ